ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นกันค่ะ 7 วัน 6 คืนนะคะ ในงบประมาณคนละ 24,000 บาท โดยเราจะไปกันทั้งหมด 3 เมืองค่ะ มีโอซาก้า เกียวโต และฟุกุโอกะ โดยเราจะเดินทางอย่างไร เที่ยวที่ไหน พักย่านไหน และกินอะไรกันในญี่ปุ่น ตามไปชมกันได้เลยค่ะ
Morning เช้าวันที่ 31 นะทุกคน วันนี้เดี๋ยวเราจะย้ายเมืองกันแล้ว เราออกจากโรงแรมมา ตอนนี้น่าจะ8โมงเท่าไหร่ละ
กว่า
8โมงครึ่งกว่าละเดี๋ยวเราจะไปที่สถานีชินโอซาก้า
อืม
เพื่อที่จะไปซื้อตั๋ว ไปแลกตั๋วชินคังเซ็น แล้วก็ไปเมืองฟุกุโอกะกันต่อ โอเค ทุกคนไปเดี๋ยวไปต่อข้างหน้ากัน ว่าจะเจออะไรกันบ้างเอาละตอนนี้เรามาแลกตั๋วเรียบร้อยแล้ว ได้ตั๋วของชินคังเซ็นที่จะไปฟุกุโอกะแล้วนะ หรือเมืองฮากาตะเดินไปหาที่ขึ้นรถไฟกันนะทุกคน เดี๋ยวนี่ถามเจ้าหน้าที่
新幹線、新幹線ゲート go straight right side go straight
Go straight โอเค
はいはい
อาริกาโตนี่รอขึ้นรถไฟชินคังเซ็นกันนะทุกคน ไปไหนวันนี้อะ
ฟุกุโอกะ
เดี๋ยวหรืออะไรฮากาตะ ไปขึ้นรถขึ้นรถ ได้ขึ้นชินคังเซ็นแล้ว <laughs> ค่าตั๋วแพงกว่าเครื่องบินอีกนะ
เครื่องมันเลยบอกเลย <laughs> ไป มันต้องมีประสบการณ์ใหม่
ใช่ นี่ของเราตรงนี้เลย อ่ะ เดี๋ยว
ตั๋วขึ้นมาก่อนเพราะเดี๋ยวเขาต้องมาตรวจใช่ไหมล่ะ
ใช่ ดูสถานีของชินคังเซ็นนะทุกคนนี่
博多行きです。この電車の乗務員は、先ほど新大阪で交代いたしました。
JR อันนี้เราออกมาจากชินโอซาก้าละ
終点博多駅まで
เรานั่งไปฟุกุโอกะประมาณ
JR 西日本の乗務員がご案内いたします。
2 ชั่วโมงครึ่งนะทุกคน
ที่สำคัญจับ Wi-Fi ได้ด้วยนะครับฟรี
ใช่
Wi-Fi ครับ
เมื่อกี้เขาบอกว่าถึงจังหวัดฟุกุยามะแล้วนะทุกคน ดูสภาพข้างนอก
นี่ห้องน้ำด้วยนี่ห้องน้ำชินคันเซ็นเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะใช้กันยังไง โอเคมาว้าโอ้โหเหมือนในเครื่องบินเลยครับ นี่เราก็ล็อกจากตรงนี้ก่อนเปิดแล้วก็ล็อกแน่ นี่ห้องน้ำชินคันเซ็นโอ้โหเหมือนในเครื่องบินเลยนะครับเราก็มากดน้ำตรงนี้มันก็จะดูดเข้าไปฟึบเลยโอเคนี่คือระบบของเขาทั้งหมด ไปออกนอกได้ อันนี้ นี่ของเขาออโต้เลยนะครับ ฝาเฝอโอเคพูด โอเค มีบริการ ขายอาหารบนชินคันเซ็นด้วยนะ สามารถใช้บัตรเครดิตได้ด้วยวีซ่า โอเค
นี่เดี๋ยวบอกให้ว่าถ้าเกิดว่าเราจากโอซาก้านะ เราจะไปฟุกุโอกะหรือฮากาตะเนี่ย ถ้าเรานั่งเครื่องบินเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ ถ้าเรานั่งรถบัส ต้องนั่งกลางคืนแล้วไปเช้าที่ฮากาตะก็จะใช้เวลาประมาณ9ชั่วโมงนะบวกลบ แต่ถ้าเรานั่งชินคังเซ็นเนี่ย2ชั่วโมงครึ่งแล้วมัน เราก็เลยเราไม่เคยนั่งอะนะ
เราลอง
เราก็เลยลองแต่ค่าตั๋วแพงกว่าเครื่องบินนะทุกคน ถ้าเป็นรถทัวร์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก แล้วแต่การจองของรถทัวร์นะก็จะมี1,000 up ขึ้นไป แล้วก็เครื่องบินก็ จะพอๆกับรถทัวร์เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นชินคังเซ็นก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,500 up ถึง 3,000 แล้วแต่เกรดของชินคังเซ็นด้วยมันมีหลายอันให้เราเลือกนะ แพงที่สุด แต่ก็นั่งแล้วสบายค่ะ
ทีมด้วยขนาดโค้ชฟุตบอล ของมาสด้า
เนี่ยฮิโรชิมา
ใช่เหรอ
เราพยายามสอดส่ายสายตาหาขยะ แล้วเราก็เจอ
ขยะเปียก
ปี๊ ไปเดี๋ยวไปต่อ โอเคตอนนี้ถึงสถานีฮากาตะแล้วนี่ ถึงฟุกุโอกะแล้วนะพวกเรา นะเดี๋ยวเราก็ เดินไปหาที่พักหา ของกิน สถานีฮากาตะอ่ะไป
นี่ไง ฮากาตะ
มื้อกลางวัน ที่สถานีรถไฟนะ <coughs> นี่ กินอูด้งกัน หยอดเหรียญเข้าไปเห็นไหมหยอดเหรียญเข้าไป แล้วก็เลือกที่เราจะเอาตามราคา520เสร็จแล้วมันก็จะมีตั๋วออกมา แล้วก็เงินทอนเพราะอันนี้พี่เขาให้เงินเกินมันก็จะเงินทอนออกมาแล้วก็ได้ตั๋วแล้วก็เอาตั๋วไป ให้เขาข้างในเพื่อที่จะ รับ อาหารที่เราสั่ง ยืนกิน นี่เป็นมุมใครมุมมันนี่ของคุณตีเท่าไหร่540
ใช่ไก่ ที่นี่เขาไม่ใช้ช้อนนะ
นี่ของอ้อปลา ใช่
ยกซดอย่างเดียวเท่านั้นครับ
นี่นะ
A few moments later.
ฟุกุโอกะฝนตกนะทุกคน เรายังหาทางไปโรงแรมไม่ถูกเลยเนี่ย นี่คือสถานีฮากาตะนะJR ฮากาตะซิตี้ ฝนก็ตกหนาวก็หนาว หาที่ไปก็ไม่ถูก ปัญหาเกิด ตอนนี้เรามาถึงโรงแรมแล้วนี่ The One Five Marine ฟุกุโอกะนะทุกคน นี่เลย โอ้โห เดินมา2 กิโลกว่าจากสถานีฮากาตะ สุดยอด โรงแรมโอเคอยู่นะ ไปเข้าข้างในกัน นี่ ในห้องพักเรานะ คืนนี้เราพักที่ The One Five Marine ชิงกัง ฟุกุโอกะ ห้องละ1,200 1,200นิดๆ แล้วก็มีค่า tax ด้วยนะ 400 เยน เขาจะชาร์จที่นี่เลย จ่ายเป็นเงินสดหรือบัตรเครดิตก็ได้ ไม่รวมกับค่าที่พัก ที่นี่จะทุกโรงแรมเนี่ยแทบจะมีเสีย tax ต่างหากด้วย แล้วแต่โรงแรมไป อ่ะ นี่ ก็มีตู้เย็น มีทีวีห้องขนาดสัก10 ตารางเมตรได้มั้งนะ แต่ก็นอนได้อยู่แหละ แล้วก็มีอุปกรณ์อาบน้ำครบ อ่ะ ดูห้องน้ำนะคะ
นี่เป็นอ่างเด็กชัดๆ
อ่ะ แล้วตอนนี้เราก็เดินมาถึงอะไรเนี่ย สะพานอะไรสักอย่างหนึ่งอะไม่รู้ <laughs> มาจากที่พักประมาณกิโลนิดๆ
ไปถึงย่านเทนจินแล้วตรงเนี้ย
นี่ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นห้าง นี่เรากำลังจะเดินไปหาสตรีทฟู้ดกันนะทุกคน
ไปย่านเทนจินก่อนไปหากินเลยนะ
อ่ะ เราอยากกินปลาหมึกย่าง
ที่รัน
ไปราเมงคงไม่กินแล้วล่ะเบื่ออะไป
ไปเราจะเลี้ยวซ้ายแล้ว
นี่สีสันของฟุกุโอกะนะ
ไปเลี้ยวซ้ายแล้วคุณพ่อ
เนี่ยเหรอ มันบอกให้มาทางนี้เลยเหรอ
ถู กแล้วโอ้โหเราเห็นริมน้ำเราก็รู้แล้วว่าใช่
เหรอ เก่งแท้ ตอนมานี่ไง ก่อนจะเข้าโรงแรม ตีกันอย่างกับลูกหมา ไม่ฝนมันตกไง พอฝนมันตกแล้วอากาศมันหนาว แล้วเรามีสัมภาระไง มันก็เลยค่อนข้างลำบาก แล้วจะเรียกแท็กซี่ แท็กซี่ก็แพงมากที่นี่ 2 กิโลเป็นแบบ เป็นพันสองพันเยนอะ
เราก็เดินสิครับจะรออะไร
แต่ว่าเราซื้อร่ม
นี่ไง
ใช่นี่ แล้วจะแนะนำนะเซเว่นเป็นที่พึ่งทุกอย่าง
มีที่เยี่ยวด้วยต้องเซเว่นใหญ่ๆ
<laughs> ใช่นี่แล้วอาหารในเซเว่นอร่อยนะ แล้วก็มีตู้กดเงินสดสำหรับบัตร YouTrip ด้วยนะ โดยที่ไม่เสียค่าบริการ ใช่ที่มันมีสัญลักษณ์เลข7อะตู้สีส้มๆ หรือสีแดงนี่แหละ ที่อยู่ในเซเว่นเนี่ย คุณกดได้เลยใช้บัตรกดเงินสดออกมาได้เลยไปเดี๋ยว
เดี๋ยวรอข้ามถนนก่อน
ข้ามไปหาของกินกัน นี่อุณหภูมิไม่รู้กี่องศานะเนี่ย
เราไม่ได้แคร์อุณหภูมิเลยฮะ
ใช่เมื่อกี้จะไม่เอาเสื้อแบบเสื้อตัวใหญ่นี่ออกมานะ
มันบอก ให้เลี้ยวขวาอีก 600 เมตร
ตายค่ะ ต้องเลี้ยวขวาอีกเหรอ
ใช่
ไป เนี่ยกลิ่นมันมาแล้วอะ <laughs> ไปทุกคน ไปแล้วไปไหนต่อ
ยามค่ำคืนก็เนี่ยตรงไหมเนี่ย
ไป
400 เมตร
ฮะเซเว่นเซเว่นเซเว่นเยอะมากที่นี่ทุกคน
ยังไงคุณจะโฆษณาให้
เจ้าสัว
เจ้าสัวหน่อยเหรอ
รักเจ้าสัวไม่อดตายเพราะเจ้าสัว <laughs> อ่ะหาทางไปไม่
9 นาที
ไกลเกินอีกแล้ว
ตรงไป ไปแม่มึง
รอราเมง
รอร้านเปิดเว้ย
นี่ไง
นี่ไงอิชิบังแล้วเนี่ย
อะไรอะราเมงเหรอ
เออนี่ไงใช่นี่ไง
นี่
นี่ไง
อิชิรันราเมงข้อสอบนี่
ชิบังนี่แหละนี่ดู
นี่
คนดิ แต่ดูคนนี่ดูคิว
ว้าวนี่
ดูคิว โอ้โห
นี่เอ้ยแต่แล้วเรารอเราก็ได้กินนะแต่ว่าข้างในคนยังเต็มอยู่ประมาณนี้เลยทุกคนเราไม่รอ
ไหวเหรอ ไม่ไหวมั้ง
ไม่เอาเราไปสตรีทฟู้ด
โอ้โห
นี่แล้วเราก็มายืนอยู่ตรงฟุกุโอกะสะพานอะไรสักอย่างหนึ่ง สวยๆที่ Canal City เลยทุกคนนู่นเลยค่ะ นู่น ทุกคนเห็นสตรีทฟู้ดไหมทางด้านซ้ายมือของคุณตีว้าว ไปสตรีทฟู้ดกัน
คุณอ้อว่าไงครับ
เราถึงแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดู ว่าเราจะกินอะไรดี
อือหือ
คนเต็มร้านเลยอ่ะ
คนเต็มทุกร้านไม่ใช่คนเต็มร้าน
งั้นก็เข้า Canal City แล้วกัน
เห็นไหม เห็นปะ เมนูก็แปะอยู่หน้าร้าน
อันนี้น่ากินอ่ะ
1,200เลยนะครับมี800มี1,200มี 700มี1,500อันนี้เป็น
เนื้อไง
อ๋อมีเกี๊ยวซ่าด้วย
เนื้อย่าง เดี๋ยวเดินดูก่อนไหม
ปลาเดินดูก่อนปลา โอ้โหเห็นไหมนี่เขามีพนักงานต้อนรับเรียกหน้าร้านทุกอันเลยนะ อันนี้หมดแล้วมีอยู่ประมาณสัก10 ร้านได้เนาะ
ไปดูใน Canal City กันนะ
อ่ะไป
ถึง Canal City แล้วล่ะ ไปนี่บริเวณด้านในของห้าง Canal City นะคะ ก็หนาวมากเป็นนักเคอแล้วเนี่ย ห้างที่มีน้ำไหลผ่านกลางห้างเลยนี่ ฮะ
นะมันโค้งไปจ่ายน้ำตรงเข้าไปข้างในเลย
ใช่เฮ้ยเขาปลูกอะไรข้างบนน่ะไม่ใช่นะเขาเอา ต้นโคมไฟนี่ไง โอ้ มีสะพานเดินข้างบนด้วย
หนึ่งเพลงเต็มๆโอเค
เดี๋ยวเราจะกินร้านนี้แหละทุกคนเพราะว่าตอนนี้อยากกินเนื้อ อันนั้น1,400อันนี้1,490อ่ะเดี๋ยวไปดูหน้าตาก่อน ไม่
เรายังอยู่สบายนะ
เฮ้ยใช่
ร้านอะไรก็ไม่รู้
มันไม่มีอ่ะแบบเนี้ย เป็นกล่องมั้ง
ใจเย็นตกลงเราไม่ได้กินอิชิรันเรามากินร้านเนื้อ
ไม่อยากกินแล้ว
โอเค
A few moments later.
มื้อดินเนอร์ของเราวันนี้นะคะก็ ร้านอะไรไม่รู้อะแต่เราอยากกินเนื้อนี่เราก็เข้ามาจับเลยมีซุปมีอะไรพร้อมเลยนะคะ
โอเค
นี่ ชุดหนึ่งชุดนี้เท่าไหร่นะ 1,480ปกติเป็นอันนี้
1,400 ยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยแต่น่าจะอร่อย
อ่ะ ชิมชิมชิม
น่าจะอร่อยเราลองก่อน
ก็ได้
เนื้อตุ๋น
โอเคค่ะเดี๋ยว
เนื้อตุ๋น
เนี่ยระหว่างเราเดินกลับบ้าน กลับโรงแรมไม่ใช่กลับบ้านก็ไปเจอซอยราเมง
ทั้งซอยเลยนะซอยนี้
คนข้างในคือคน เต็มเลยนะ
เนี่ย
เนี่ยร้านเนื้อย่างแน่เลย
แค่400-500 เมตรเนี่ยร้าน
โอ้ร้านเต็มเลยอะ
แน่นทุกร้านเลยหมายความว่า มีร้าน ตลอดตรงนี้เลย
Morning Morning วันนี้วันที่1แล้วนะทุกคน1 February เรากำลังจะไปที่ ยูฟูอินกันแต่เนี้ยตื่นมาออกจากโรงแรมปั๊บฝนตกปุ๊บ ยังไม่รู้เลยจะไปยังไงแล้วจะไปทันไหมแต่เดี๋ยวลองเสี่ยงดูเพราะว่าเราฝากกระเป๋าไว้ที่นี่แล้ว ไปกันค่ะเดี๋ยวเราจะไป สถานี ฮากาตะ ทักทายก่อนดิฮัลโหลฮัลโหล
นี่อีกวันหนึ่งบนอะไรนะ
ชินคังเซ็น
ชินคังเซ็น
วันนี้นั่งรถไฟไปยูฟูอินประมาณ3 ชั่วโมงนั่งชินคังเซ็นวันนี้นานกว่าเมื่อวานอีกที่ข้ามจังหวัดอ่ะ เนี่ยแล้วเราก็เลยซื้อข้าวเซเว่นมากินกันบนรถ เกือบไม่ทันนะแต่เอ๊ะ <laughs> ค่ารถไฟไปคุโรเมะ 1,630 เยนนะ เราซื้อของถูกอ่ะ นะได้นั่งชินคังเซ็นเหมือนกันเพราะว่าวันนี้มันไม่ใช่วันเขาเรียกอะไรนะ
วันเที่ยว
มันไม่ใช่วันเที่ยวมันไม่ตรงกับวันมันเป็นวันปกติโอเคเดี๋ยวกินข้าวก่อนค่ะนั่งไปยาวๆวันนี้
อ่ะ
ตั๋วบานเลยค่ะวันนี้นี่ ไปอะไรนะยูฟูอินเบปปุ ไม่รู้อ่ะเป็นยังไงแต่ว่ามันเป็นสายเดี๋ยวตอนขากลับเนี่ยเรากลับรถสายท่องเที่ยวนะดูค่าตั๋ว 5,600 เท่าไหร่
5,690 เยน
น่คือรอบกลับนะถึงฮากาตะเลยแต่รอบไปเนี่ยจ่ายไปเท่าไหร่ไม่รู้แล้วจำไม่ได้
โอ้โหี
ไปเดี๋ยวเรารอรถไฟแล้วก็ไปกัน ไป จากสถานีคุโรเมะ เราจะไปยูฟูอินกันนะทุกคน ตู้แรกๆนี่เต็มหมดแล้ว เขาให้เราขึ้นตู้4ไป โอ้ แน่นขนาดนี้เลยเหรอ
2 hours later.
ฮัลโหล2 ชั่วโมงกว่า กับสถานียูฟูเอ็นเรามาถึงแล้วนะทุกคนนี่เรามาตู้ที่4นะเพราะว่า1 ถึง 3เนี่ยเต็มหมดเลยนี่รถไฟที่เรามากัน
ไปตอนนี้เราจะไปไหนต่อไม่รู้เลยเนี่ย โอ้โหแต่อากาศดีมากยืนยัน มีแต่หมอกและหมอก เพราะฝนตกตลอดเลย
ยูฟูอินเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงของภูมิภาคคิวชู อยู่ในจังหวัดโออิตะนะที่เนี่ยคือเขาจะมีพวกน้ำพุร้อนออนเซ็นในตามโรงแรมเนี่ยแล้วก็มีที่พักเป็นที่แบบ slow life ที่นี่ นะส่วนมากเขาจะมาออนเซ็นกันแล้วก็มีธรรมชาติที่เที่ยวก็จะมีคิริน
โอเค
Lake ถนน แบบ อะไรนะ Floral Street แล้วก็ เป็นรถไฟสายนำเที่ยวที่ชื่ออะไรนะรถไฟยูฟูอินโนโมริ นี่ก็จะเป็นเนี่ยรถไฟสายสีเขียวแบบนี้เลยเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูเพราะขากลับอ่ะเราได้นั่งรถไฟสายนี้นะ
โอเคแต่ขามาเราได้ยืน
แล้วก็ ขามาเราได้ยืนเป็นรถไฟแบบรถไฟ local นะ
ไป
แล้วก็จะมียูฟูอิน Floral Village นี่ที่เที่ยวเดี๋ยวเราจะไปกัน
ไปทางนั้นไป
ตามไปเลย
โอเค
ไปเดินเข้าไปชมข้างในกันทุกคนอันแรกก่อนจะเข้าไปถึงทะเล คิริน Lake นะเราก็จะผ่านถนนซึ่งเขาชื่ออะไรนะ
โอ้ยน้ำอุ่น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 
นัสโบะ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ
น้ำอุ่นแช่เปล่าน้ำอุ่น
ไปที่นี่อุ่นทั้งนั้นเลยค่ะ
ไปแช่ไหม
เพราะว่าหนาวมากๆเลย
เทสที่คุณอ้อ
気がするけど。
เอ้
โอ้
ยโอเค
ว่ะ
อุ่นอยู่
เขาต้องมาแช่เพราะมือเย็นมากเลยอ่ะ
เอาแค่พอสนุก นี่ชื่อถนนอะไรคุณอ้อ
มุสึ
อะไรนะ
ก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องดูอ่ะจำไม่ได้ใคร
โอ้เราเจอเซเว่นเพื่อนคู่ใจกันนั้น <laughs> ดูทรงแล้วฝนน่าจะตกทั้งวัน
นี่ก็ถนน ยูโนซุโบะ สตรีท
นี่เขาก็มีน้ำพุร้อน
ตลอดทางมีทุกที่อ่ะเนี่ย
ตลอดทาง โอเคนี่หน้าร้านเหล้าสาเกนะไป
เพราะว่าเนี่ยข้างล่างก็ ควันขึ้นมาเลยอ่ะ เป็นดินแดนแห่งน้ำพุร้อน
พุร้อน ไป นี่ดูสภาพคุณอ้อ
หนาวมากทุกคน
<laughs>
หนาวหนาวตรงนี้เดี๋ยวเราเดินไปที่ Floral Village กัน
มันคืออะไร
ก็เป็น อะไรนะก็ หมู่บ้านต้นไม้ไงหมู่บ้านดอกไม้ไง
ล่ะ โอเค
เป็นแบบจะ ยุโรปป่ะไม่รู้นะเพราะเราดูตามในภาพเราก็ไม่แน่ใจ ป่ะโน่นดูตรงนู้น เมฆหมอก ช่องเขา นะ
เป็นอย่างนี้ทั้งเมืองเลยนะ
ญี่ปุ่นโบราณ อันนี้เป็นถนนแบบของกินนะ street food เหรอ
โหแต่ราคาดีนะ
อ้าวท่องเที่ยวไง
ที่ นี่ราคาดีมากเลยนะ
ถนนท่องเที่ยวไง สาย ช้อปปิ้ง
นี่เวลาคนเดินผ่านนี่เขาเบรกสนิทเลยนะ โอ้ต้องบอกว่าสวยทั้งถนน เดี๋ยวไปดูกันข้างหน้าจะมีอะไรอีกไป แค่ชมธรรมชาติก็พอแล้วมั้งดูเนี่ย นี่ร้านอาหารนี่ก๋วยเตี๋ยว500 เยนเองโอ้โหราเมง650อันนี้ราคา เฮ้ยนี่โอเค ไปเข้าข้างในไปรอ
ไหน
ร้านโลโก้ นี่ ดู มันก็ลวกเส้นอยู่นะ นี่แหละเจเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ย
ได้อาหารมาแล้วทุกคนนี่เราสั่งเหมือนกันนะ
ถึงเวลา
ชิม เหรอ ปลาหรือหมู อร่อยนี่เป็นร้าน local เลยนะ
พูดอร่อย
เออไม่แพงด้วยเหอะ
A few moments later.
ถึงไหนละ
ไม่รู้
คุณอ้อเดินตั้งนาน
เดิ นตาม GPS เอาไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วจะไป
จะ
Floral Village ไง
อ่าฮะ อุ้ยเราเจอเซเว่นอีกแล้ว เพื่อนคู่ใจใกล้ๆคุณ
มี ATM ด้วย
นี่ทันโทษเธอยังกับสปอนเซอร์หลักเราเลยนะเซเว่นเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยขอไปกดเงินก่อน
คุณอ้อนู่นไงตลาดนู่น นั่นน่ะเขาเดินกันนั่นน่ะ
เฮ้ยนี่ก็พาไปอีกแล้วอ่ะไปก็ได้ปะ
เห็นไหมดีกว่าที่จะไปเดินอยู่ริมถนน ไปจะพาเข้าไปหาสปอนเซอร์หลักอีกแล้ว เซเว่นเพื่อนคู่ใจใกล้ๆคุณ ในเซเว่นนี่เกือบทุกที่เลยนะเขามีห้องน้ำด้วยนะ นี่เพื่อนคู่ใจใกล้คุณจริงนะ
โอ้ทุกอย่าง
เฮ้ย แต่ที่นี่เขาคุณสามารถที่จะเดินเข้ามาเข้าห้องน้ำ
แนะนำเลย เป็นอะไรตรงไหนเข้าเซเว่น
สรุปแล้วคุณเป็นแฟรนไชส์หรือเป็นผู้สนับสนุนหลัก
เป็นทาส
โอเค อันนี้ชัดเจนเขาทำแบบย้อนยุคนะ
ใช่นี่แหละถนนที่เขาเดินกันนะ
นี่ถนนเส้นนี้นะ โอ้โหดูนักท่องเที่ยว ไปเราเลี้ยวซ้ายไป
เพราะทางนั้นน่าจะเป็นทางออกใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้เราไม่ได้เดินตั้งแต่หัวถนนไงเราเดินกลางถนน
เดี๋ยวเดินไปเข้าวิลเลจอีก350 เมตร
โอเค
นี่ขนาดวันธรรมดานะทุกคน แต่มันน่าจะเป็นแบบฤดูท่องเที่ยวของเขาอะนะ
ใช่
เป็นฤดูท่องเที่ยวซึ่งมันหนาวอะอันนี้อยู่ในภูมิภาคคิวชูนะ จังหวัดโออิตะ
โออิตะ ไม่ใช่โอตานิใช่ไหม
ไม่โออิตะโออิตะ
โอเค
เดี๋ยวเจอร้านไหนก็แวะอีกอะ
ไม่ใช่เซเว่นอย่าแวะเหรอ
ได้เหมือนกัน
อะไรโอเค นี่เราก็เดินไปเรื่อยนะถนนเส้นนี้
ไอ้เหี้ยเอายาหม่องมาทา
ดู <laughs> คุณอ้อบอกปากแดงๆจะไว้ใจได้กานี่
เอายาหม่องมาทา
กดยาเขียวครับ
เดี๋ยวก่อนทาปากก่อน เฮ้ยยังมองไม่เห็นอยู่เพิ่ง
โอ้โหหน้าตาน่ากลัวมากเลยตอนทาปาก เม้มแตก ไปโอ้คนเยอะคนเยอะต้องบอกคนเยอะ Follow Village นี่ไงนี่ไง Follow Village นี่ไง นี่ไง
Follow
ใช่ป่ะอันนี้ที่คุณอ้อจะมาใช่ไหม เราต้องเสียค่าบัตรผ่านประตูไหม ไป ไปคุณอ้อ
แล้วข้างในนู่นน่ะ
นี่อ่ะเดินเข้ามานี่ อุ้ยกระรอกคุณอ้อ โอ้นี่เข้ามาเจอกระรอกเลย โอ้ นี่หางแดงในกระรอกหางแดง โอ้ข้างในก็แต่งเป็นร้านขายของเป็นหมู่บ้านนะโอ้สวยงามนี่ดูมุมนี้คุณอ้อนี่ เห็นไหม ว้าว นี่ฟาร์มแกะคุณอ้อ นี่ ที่แกะหรือแพะ
เนี่ย
อันนี้แพะ นี่ กินฮึบเลย อันนี้แพะ อันนี้เป็ดหงส์นี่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 ตัวนี้นี่นี่นี่ อะ โอ้นี่นักเที่ยวเขามา เฮ้ยคุณอ้อ นู่นนู่นมีนกเขาแมวนู่น
ไหน
นู่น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 
เออตัวใหญ่ว่ะ
เฮ้ยไปดูข้างในดีกว่าไปดูข้างในไป
อืม
โต้ด้วยอ่ะ
นี่ที่เวียดนามมีอย่างนี้เอาไปวาง
นี่มินิออสตินนี่มินิออสติน คนละตัวกันนี่มินิออสติน
นะ อ่ะนะ
แง่ นี่ออสตินนี่เขา
แล้วก็มีของร้านของฝาก
ใช่ ดูนะ
<laughs> หัวเราะเฮ้ยมันหัวเราะ อ่ะเรามาจดตรงมุมเดิมแล้วโอเค
ที่เดิมแล้ว เราวนไปที่เดิมแล้วเราเดินยังไม่สุดถนนนี้เลยนะ
ไม่เรายังไม่ได้ไปนี่เลยตรงคีรินเล็กที่ฉันอยากมา
แล้วเราจะทำไงอ่ะจะไปยังไงอ่ะ
ก็เนี่ยเดินตรงไปเนี่ย
อ๋องั้นเอาไป
เออ
กิรินเล็กที่คุณอ้ออยากมา